เพื่อนเรียนเองวันนี้อันนี้อยู่กับเกมที่มันมีป้อมสี่ป้อมนะ ตอนนี้ก็ ระเบิดกันไปฐานผม โอ้โห เหลือนิดเดียวเลย ผมไม่ได้เล่นมาก่อนนะ อันนี้ผมเคยเล่นนอกรอบอยู่ ก็โอเค ผมก็เคยได้แชมป์ อันดับของในเนี้ยประมาณ 3-4 รอบ แต่ผมยังไม่ได้บอกพ่อ ซึ่งเกมนี้มันก็โอเคอะถ้าเกิดป้อมใหม่เกิดขึ้นมา มันก็จะโอเคมากเลย ผมจะอัด10 นาที ก็คือ25ใช่25โอ้ย ท่านผู้ชมคงจะไม่ทำแล้วก็แบบ เฮ้ย จะไปทำทำไมอ่ะ แต่การที่ป้อมเราจะชนะก็คือ ผมชอบระยะประชิดแบบเนี้ย แบบเดินลงไปเลย แต่วิธีทำไง วางดีครับ วาง ว้า ป้อมมันจะแบบแตกแน่นอน ไปป้อมสีแดงว่ะ ระหว่างรอมันก็จะมีอุปสรรคเต็มไปหมดเลยเนี่ยอย่างไอเนี้ยมาทุบหัวผมเลยเนี่ย มันไม่เห็นผมสวย คืออันเนี้ยไม่มีคนทำนะมีแต่ผมทำผมก็ไม่รู้ผมทำทำไม แต่การที่ป้อมเราจะชนะได้ผมต้องใช้การระยะประชิดตัว มันยังไม่เห็นอีกเหรอ เอาแตก โอ้โห ผมจะตายปะเนี่ย เมื่อกี้เห็นมีตะค่าลูก ไป ยิง อ๋อป้อมเรายิงโอ้โหเป็นเรนโบว์เลย เพื่อนยิงมันเลย ผมเคยโดนเพื่อนเกียร์ด้วยนะจะถึงแล้ว วางก่อนเอ้ยวางไกลไปวางไกลไปอ้าว อันนี้ผมเพิ่งทำครั้งแรกนะเมื่อกี้ ปกติถ้าเกิดเป็นแบบนี้ผมจะกระโดดตายเลย ผมจะรอดไหมเนี่ย ฟัก โอลีเชดโอ้ย ตืดไม่ใช่แล้วเอาไป เดี๋ยวแล้ว ทำไมเสามันแปลกๆเพื่อนยิงมันจะไม่ยิงไอ้ฐานสีฟ้าทำไมล่ะ ยิงสีเขียวเลย ใช้สูตร วู้ บัตรเกลกอะถ้าเกิดไม่กิ๊กผมก็เกือบได้อยู่แล้ว โอ้ยแตกขาสีเหลือง เอาใบเดี๋ยวผมจะแสดงปาฏิหาริย์ ขอไล่ด้วยนะครับ กดตัดกดติดตามด้วย วางระเบิดออกมา อันนี้มันตายนะระเบิดอะ ผมก็โดนแล้วตายนะโซนเนี้ย โดนแล้วตายโซนนี้ ฮู้ อันดับแรกให้วางระเบิด ว้าว ว้าว แตก เอ้าไม่ตายได้ไงวะ วู้ เดี๋ยว อ้ายพอระเบิดปะ เพื่อนยา Hello is me bye วู้ฮู้ อันดับแรกนะ อ้าย มันโดนสะเก็ดอะไรเนี่ย โดนเพื่อนผลักระเบิดตาย ว้าวเอวี ทำไมผมถึงชอบแล้วไม่ไปเล่นของปกติมันมี skin ไงให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยมันจะมีลุคแบบนี้ เพื่ออะไรน่ะเดินไปก็ถึงแล้วนะเฮ้ยอะไรตัวสีทองๆอ่ะยิงไปเลยปาบโอ้โหแตกกระจาย มันไม่เห็นเหรอโว้โหโว้โหโดนสีป้อมอื่นอีกแล้ว เฮ้ยเพื่อนเร็วช่วยกันยิงบูมอ้าววิกหลุด ผมจะชอบตายเพราะโดนระเบิดตัวเอง หรอกอันนี้ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ของผมเอาใหม่ เมื่อกี้ผมแค่เล่นให้ดูเป็นตัวอย่าง tower อะไรเนี่ย อ้อยอีฝี อ้อยว่าแล้ว เอ้า ไอ้สีแดงแกไปช่วยฉันซิ อ๋อขอให้เกิดข้างบนดิเฮ้ย ถ้าเกิดผมไม่ได้เกิดข้างบนป้อมมันเละ ป้อมมันเละแน่เชื่อผมถ้าเกิดผมไม่ตายนะ เละแล้วป้อมแก เออเดี๋ยวเพื่อนเรา ตายจะเด้งตัวไปทำไมอ๋อไม่ใช่ เฮ้เฮ้นายจัดการป้อมเราตัวเดียวแต่ว่าฉันเอาทั้งป้อมเลยไง ว้าว ลูกวากด้วย เอ้ยเดี๋ยวแดกฮัลโหลฮัลโหล เอะเอะ เดส มันเป็นอะไรไม่รู้นะพอกดตายปุ๊บมันก็จะเกิดไอ้ตรงนั้นเลย เดี๋ยวนะระเบิดทะลุ หลบ เอ้าเฮ้ยระเบิดมันไปไหนเนี่ย สีแดงใกล้โลบแล้วอะก็คือสีเรา พอทุกคนมาเห็นผมอะก็เหมือนจำได้อะผมก็แบบยิงคนอื่นไปเรื่อยอะ จะเหลือแต่บันไดไว้นะเพราะผมจะไม่ยิงเหลือซากเลย ว้าว epic epic โอ้ อ๋อแขนขาหลุด เอ้าแล้วไปเกิดอะไรตรงนี้วะเนี่ยอยู่ดีๆก็เกิด แอร์สีเขียวตู้เห็น I see you I see you I see you I do I see you wow epic ว้าว ว้าวว้าว เดี๋ยวผมให้30ก่อนแล้วกัน กำลังสนุก แป๊บแป๊บมันก็เหลืออีก3 นาที แอปเบรกอีกบัลลิพืชแอปเบรกแอปโดแอปเบรกแตกนั่นไงป้อมแตกว่าแล้วจะไปทุกคนต้องเป็นลูกด้วย มันแค่โชว์ดาบอะแตก แตก เอ้ายิงไม่โดน ว้าว แอบเบ ผมอยากไปเกิดข้างบน ตะไกวอ เอ้าระเบิดชนกัน ตะไกวอ วู้ แตก ผมได้ยินเสียงระเบิดอยู่ตลอดเวลา วู้ แตก ลงมาทำอะไรน่ะ <laughs> ตกภาพ เฮ้ โห อะไรวะบัด อะไรวะ โคตรกากเลยแตก อู้อู้อู้อยู่ตลอดเวลา โอ้ยเป็นทุกคนต้องโรบอกไม่เข้าใจ โอ้โหโดนระเบิดเฉย ระเบิดมาได้ไงเนี่ยเมื่อกี้ อู้หู บั๊กนะเพราะผมเกิดสีเหลืองแค่อยู่ดีๆผมก็ไปวาร์ปอยู่สีแดง ล้างแค้นทุกคน ป๊อปที่มันไม่ถือดาบอะแนะนำแตก เอ้ยเดี๋ยวมันโดนได้ไงเนี่ยเกมมันกระจอกมากเลยเห็นไหม แต่ผมก็ต้องอัดเพื่อรายได้ 1,000 โอ้ยเมื่อกี้เขียนไม่ตายแล้วแต่ดาบโคตรอยู่ไกลเลยตายเฉย เนี่ยมันมีบั๊กเนี่ยมันไม่ตายเนี่ยพอมันเป็นอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันตายหรือยัง ที่จริงมันจะไม่ตายนะ บ๊อบสีฟ้ากำลังจะตายไอ้คนมันเล่นได้เป็นด้วยนะ กระโดดอะไรของมันล่ะ ฮู้แบบบู มันเป็นสูตรลับ ป๊อบลวกไปซะ ไม่ใช่แล้ว ผมอยู่สีเหลืองใช่ไหมเตือนสมองตัวเองก่อน แต่ไปพักป๊อบสีเหลืองเฉยเลยอันนี้โคตรกู กดที่เดิมเฉย โอ้ยเดี๋ยว เพื่อตัว TOT คือใครอ่ะ โอ้ย อ้าว ต่อไปน่าจะเป็นสีเขียว นายซับเวแกไม่ต้องมาชูเลย ฉันไม่ได้กาก เอายิงก็ไม่โดนวู้วู้วู้ วู้ วู้ ผมถือก่อนจะตายอ่ะคิดดู วู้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  X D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  I U Campbell แตก ฉันสามารถช่วยได้ เอ๊เฮ้อะไร โอ้ยใครเป็นระเบิดฐานเนี่ย หล่นไปทั้งอันเลย คิวคัมเบอร์รอฆ่าสองอันฆ่าสองคนอาราโอ้เล แกจะวางระเบิดทำไมปั๊บดูตัวเอง อาดาดาดาปั๊บครับ โอ้ย27และเหลือ3 นาทีเราต้องใช้เวลาให้ครบ The Clash 15 นาทีแล้ว โอ้ย เกือบติดบั๊กไว้ละ สวย บั๊กเราได้แล้ว วู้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  ถ้าเกิดอยู่ชั้นล่างแล้วป้อมเราอยากสมบูรณ์ให้กดตายเลยนะ มันจะได้ไม่ต้องเกิดที่เดิมนะครับ ว้าวแอร์เบเกิดข้างบนเฉย ไม่ต้องขวนสีเขียวแล้วเพื่อน กว่ามันจะต่อตัวอีก อีบ้าเอ้ยฉันสาช่วยแกนะถ้าเกิดมันผ่าลงมาเนี่ย ผมจะฆ่ามันให้ดูเลย ยังไงมันก็ต้องลงมา เสียงระเบิดแยะชัดเลย ว่าแล้วอี สีแดงต่อไป ไอ ฉลาดมากหรือไงอีสี อีสี บุ๊บ โสบดับด้าอีไก่ อีปีกไก่ทอด บันไดหายแล้วไงครับผมมีที่ต่อตัวคุณที่ฉลาด ฉลาดจนผมไม่มีสมองเลยหยอก สีเขียวตอนเนี้ยป้อมมันเกือบแตกแล้วเพราะป้อมมันร่วงลงไป แล้วก็สบาย ต่อไปผมก็ใช้สูตรหลักโภชนาการอาหาร ยิงมาเลยยิงป้อมอ่ะ ว้าวเบ้อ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  ว้ายเกือบ แล้วไม่ใช่แล้ว TLT นี่มันเข้ามาทำอะไรเนี่ย ปลาฉลามอยู่ในแอป TikTok หรือเปล่า น่าจะไม่ใช่ เดี๋ยวใช่ โอ้โอ้ ตอรี่เดี๋ยวอีก1 นาที อาจจะเกิดหน่อยเนาะไม่เป็นไรหรอก พายาบ้างหรือไงเฮีย โอ้ยโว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 ้ยเววีวอวีวิวาวิสควิต มันลงไปแล้วอีก อ้าวมันโดดได้ไงวะ ไอ้ขี้โกงขี้โกงแกมันขี้โกงแกมันแฮกระบบแกมันอะไรต่างๆ เนี่ยมันลงไปผ่านต่อหน้าต่อตาเนี่ย แตกป๊อบแตกป๊อบแตกเร็ว วางดิเฮ้ย ดีนะทันเวลาไม่งั้นขึ้นยากเลย พักไปเลยพักไปเลยดิฉันไปล้างแค้นแกทีหลัง เข้าใจไหม <laughs> เพราะถ้าเกิดผมไปป้อมไหนถือว่าป้อมจะแตกเลย อย่างไอ้สีเขียวเนี่ยมันไม่เหลือแล้วแหละ เอาสีแดงก็จะแตกแล้วเหรอ ดูบันไดมันให้มันยิงบันไดมันเนี่ย ฉันจะลาแค่ แตกไปซะ บางทีมันก็จะเกิดตรงนี้นะผมโคตรโกงเลยนี่มันเกิดตรงนี้เนี่ย วู้ฮู้วู้ฮู้ฮู้ฮู้ฉันจะฆ่าแก แอบเบิร์ด เอาระเบิดมาได้ไงวะเนี่ย ระเบิดผมวางไม่ใช่เหรอครับเป็นผมตาย เอา เหี้ย ตายไปซะมันไม่ตาย ออกไป ว้ายโดนระเบิดตัวเองตายเว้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 ยคนไก่2020โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่ก็ป้อมเดือขี้ คืออันนี้ผมไม่ได้ผมกากนะ เหลือคนเดียวดิ เห็นไหมเห็นไหม อันนี้เพลย์อยู่สีเหลือคนเดียวอี เอ้ย ว้าว สวย ขอล็อก ขอล็อกโอ้ยกับทึก ขอล็อกเถอะตูอยู่ป้อมคนเดียวฮะฮะทำไม ป้อมคนเดียวเฮ้ย เก่ง โอ้ยอันนี้มันเกินไป เพราะว่าผมแพ้แล้วแหละ แล้วสีแดงมีกี่คน สีแดงมี2 คน แล้วดูป้อมบัล สีเขียวดึก สีฟ้าตายหมดแล้ว วู้ฮู้ วู้ฮู้ อยากไม่รอด ว้าเอเบรก บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ